ร่วม on tour โดย Mitsubishi New Pajero Sport เครื่องปรุงสำเร็จ iChef
คุณผู้ชมฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์สบายๆซึ่งผมก็เลยมาเดินห้างแล้วก็ตากแอร์แล้วก็หาอะไรอร่อยๆทานนะฮะ ส่วนเรื่องงานพิธีกรเหรอฮะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องรับผิดชอบเลยฮะเพราะว่าปล่อยให้แอมกับจอยเนี่ยก็ไปเดินตลาดปลางัดแงะชำแหละหั่นปลาแซลมอนเดินลำบากตากตำอะไรกันไปฮะเรื่องการเรื่องงานให้เด็กทำไปผมก็เลยพาคุณผู้ชมเนี่ยมารับประทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นซึ่งกำลังได้รับความนิยมในบ้านเราในขณะนี้เลยฮะ โดยเฉพาะอาหารในลักษณะเป็นซูชิสายพานและที่นี่ก็คือร้านที่มีชื่อว่าซูชิบอยฮะคุณผู้ชมมาที่ซูชิบอยคุณผู้ชมไม่ควรพลาด2เมนูนี้นะฮะ อันนี้ชื่อว่าซากุระโรนะฮะ สำหรับคนที่รักแซลมอนโดยเฉพาะเลยจานนี้ผมชอบมากฮะโดยส่วนตัวชอบมากนี่คือปลาฮามาจิฮะปลาฮามาจิเป็นปลาน้ำลึกซึ่งก็หากันกินไม่ได้บ่อยๆไม่ใช่ปลาที่หาได้ง่ายนักนะฮะจึงมีความพิเศษทั้งเรื่องของรสชาติและก็คุณค่าทางอาหาร ชิมซูชิกันก่อน เนื้อปลาแซลมอนส่วนท้องเนี่ย มันมีความพิเศษของเขาจริงๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติกับผิวสัมผัสเนี่ยนี่เป็นอาหาร ที่เป็นมื้อพิเศษมากๆไปดูที่ฮามาจิกันบ้างนะฮะ ซูชินี่คือดิบนะฮะแต่ฮามาจิเนี่ยรสชาติมันเหมือนว่ามันสุกแล้วทั้งที่มันดิบครับคุณผู้ชมนี่คือความพิเศษของฮามาจิเมนู à la carte นี่เลยราเมงหมูพริกไทยดำฮะหมูพริกไทยดำเครื่องปรุงพริกไทยดำนะฮะทอดมาอย่างดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนารูโตะไม่ว่าจะเป็นมีผักมีหน่อไม้ไข่ออนเซ็นมีสาหร่ายฮะ หน้าตาน่าทาน ว้าว อร่อยอร่อยฮะ อีกจานหนึ่งฮะ จานนี้แหละฮะที่เขาจะสะท้อนความเป็นฟิวชั่นของซูชิบอยได้อย่างชัดเจน ชื่อของเขาฮะ Pork Rib Honey Teriyaki ฮะชื่อยาวนิดหนึ่ง นี่คุณผู้ชมฮะซี่โครงหมูเนี่ยเขามีวิธีการนำเสนอแหมดูตอนแรกมาเสิร์ฟนึกว่าเป็นพวก lamb พวกขาแกะ มีการทำให้มันแบบว่าดูเหมือนช่อดอกไม้ข้อดีก็คือทานง่ายนะฮะแล้วก็ดูสวยงาม ซี่โครงหมูนุ่มอร่อยมาก กลิ่นน้ำผึ้งชัดเจนเลย ทุกเมนูของซูชิบอยนะฮะบอกได้เลยว่าอร่อยแล้วก็แต่ละเมนูนั้นมีความเป็นตัวของตัวเองคุณผู้ชมไม่ควรจะพลาดทุกเมนูเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะต้องเลือกพระเอกของงานเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะฮะผมเลือกนี่เลยครับนี่ ซูชิฮามาจิฮะอยากให้คุณผู้ชมได้อร่อยแบบเราบ้างเพราะนั้นโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 026462678 ครับ2สายแรกคุณรับไปเลยฮะ voucher มูลค่า 1,000 บาทนะฮะ2รางวัลนะฮะและ5สายต่อไปฮะสมาชิกนิตยสาร Gourmet and Cuisine นะครับฟรี1ปีเต็มและที่สำคัญนะฮะเดินมาที่ซูชิบอยเลยฮะบอกเลยว่าคุณดูเปรี้ยวปากมาหมาดๆเลยคุณได้ส่วนลด 20% นะฮะ ยกเว้นเซตเมนูกับเครื่องดื่มนะนอกนั้น 20% เลยเป็นเด็กเปรี้ยวปากนั้นเส้นใหญ่อยู่แล้วนะครับบอกทางกันอีกทีนะฮะอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 3 ชั้น 5 นะฮะบนถนนสาธุประดิษฐ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นเอง
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณตั้มเจ้าของร้านนะฮะอร่อยๆแบบนี้เราก็มีนี่เลยฮะ gift set เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟอร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดมอบให้กับคุณตั้มนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
นี่จอยจากตลาดที่เราไปเดินเมื่อกี้ตลาดนิโจ
จ้ะ
ถ้าหากว่าเดินแล้วหิวเนี่ยไม่ควรพลาดร้านนี้เลยเพราะว่าเขาเปิดมา 21 ปีแล้วเห็นไหมป้ายก็บอก
อ๋อนี่เหรอชื่อร้านอะไรอ่ะ
ใช่ ชื่อว่าร้านนิโจซูชิแต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้ขายแค่ซูชิอย่างเดียวนะเขาก็จะมีเนื้อวากิวก็มีหลากหลายเมนูของอาหารญี่ปุ่นด้วย
อืม โอ้ยแต่ว่ามานึกว่าดูปลางมาทั้งวันแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำให้เจ้าของร้านเขาโชว์การทำซูชิดีกว่า
ไม่เป็นไรมีอย่างอื่น อ่ะฮะ ได้
โอไฮโอโกไซมัส เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณมุราคามิแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะ
ครับ ไอโช ครับ
คุณมุราคามิค่ะเขาก็จะสาธิตวิธีการทำซูชิหน้าปลาแซลมอนให้เราได้ชมกัน
ซูชิ นี่ เราได้มีโอกาสลองทำด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะอะโดโซ โอเค สองเมนูที่เราสั่งได้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่น่าทานมากๆเลยเนาะกับอันนี้ซูชิหน้ารวมนะคะเขาก็จะมีปลาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโอโทโร
ครับผม ใช่ฮะ อืม เนี่ยแถวเนี้ยปลาหมดเลยครับ
่ นะคะเป็นปลาแมคโครปลาทูน่านะคะปลาหมึกปลาแซลมอนแถวที่สองนี่จะเป็นหอยทั้งหมดเลย
อือฮึ เป็น แล้วก็มีไข่ด้วยสองอย่างนี้เป็นไข่นี่ไข่หอยใช่ไหม
นะคะใช่ ไข่ปลาแซลมอนกับไข่หอยเม่น
อ่าฮะแล้วก็
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปูทาราบะย่างค่ะ
แนะนำเลยดีกว่า อันนี้ก็ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะ
ถูกต้องมาฮอกไกโดก็ต้องทานปูด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่น่าทานมาก ครับ
เริ่มเลยนี่แอมคงไม่ชอบโอโทโร่หรอกเนาะ <laughs> คือต้องบอกว่า
เอาจอยก่อน
ปลาเขาสดมากเนาะเพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะหวานแล้วแต่ว่าคือตัวข้าวปั้นเขาเองอะเขาก็แบบทำปั้นได้แบบว่าเหนียวนุ่มมากเนาะมันมีความหนึบมากอ่ะ
อือฮึ ใช่ ใช่
อืม
เนื้อข้าวเขาแบบว่ากำลังอร่อย
อืม
นะแล้วก็ข้างในมีวาซาบิตอนโปะนี่เขาแตะไปนิดหนึ่ง
อืม
เขียวแล้วก็เนื้อปลาลงไป
อืม
ทานกำลังพอดีคำอร่อย
เออ
ความสดนี่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วฮะ
เออมีจานเดียวแอมคงไม่ชอบหอยเชลล์หรอกเนาะ
อืมเอาให้หมดเลย
<laughs> นี่ โอ้น่ากินมาก <laughs> แอมไม่ชอบนี่
อืม คือวิธีการกินของเราเนี่ยเราจะสลับกันหยิบนะฮะโดยให้จอยเลือกก่อน
โอ้โหสุภาพบุรุษมากเลยอ่ะ
เพราะ <laughs> ฉะนั้นอะไรที่เด็ดๆเดี๋ยวจอยหยิบไปก่อน
บอกว่ารสชาติคือเนื้อปูเขาแบบหวานมากค่ะในซาชิมิหรือว่าอะไรเพราะว่าด้วยความที่มันสดอะยังไงทุกอย่างมันจะมีแบบรสชาติอยู่ในตัวอยู่แล้วของมันนะความอร่อยของมันอะ
อื้อหือ
โอ้ยแอมแล้วใส่วาซาบิเยอะมากเลยฉุนน่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดื่มน้ำสะอาดๆหน่อยจะได้สดชื่น
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับไปนะจอยจะแบบว่าหัดทำซูชิแล้วก็ให้แอมลองชิมทุกวันเลยเอาป่ะ
อืม เอาแบบนี้เลยเนี่ยนะ
อ๋ออย่างนี้แหละ
ฝีมือจะถึงแล้วเดี๋ยวปั้นไปเดี๋ยวข้าวเครื่องก็ ไม่สวยแบบนี้นะ
นี่ ถึงแน่นอนเพราะว่าไอ้ข้าวปั้นเนี่ยก็คือถามสูตรเจ้าของร้านมาแล้วส่วนไอ้เนื้อปลาต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยคือส่งตรงไปประเทศไทยทุกวันรับรองความสดสะอาดแน่นอน
แล้วจะอร่อยเหรอ <laughs> อ่าฮะ อืม สั่งปุ๊บ import เข้าบ้านเลยนะ
อ๋อเหมือนทานอย่างที่นี่เลยรับประกันว่าเดี๋ยวแบบเราขายแอมแบบถูกๆเลย
เดี๋ยวไปชิมที่บ้าน
โอเค เราบอกว่าเราขายนะ
เอาค่ะ
เราบอกว่าเราขายแอมถูก
ปิดรายการกันที่นี่เลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับเป็นหอนาฬิกานะครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่เมืองซัปโปโรครับผม
ใช่แล้วค่ะก็เรียกว่าข้างในก็มี museum ให้ทุกคนได้เข้าไปเยี่ยมชมกันด้วยนะคะและพูดถึงการเดินทางมาทริปนี้นะคะเรียกว่าประทับใจมากๆเลยเนาะ
ใช่ ครับผม มาแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะครับยังไงก็ติดตาม
ค่ะ
Preawpakth on Tour ได้นะครับอาทิตย์หน้าอย่าลืมนะครับเรายัง on tour ที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่เหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าตื่นตาตื่นใจไปกับแอมและจอยที่พาบุกชมปลาทะเลนานาชนิดกันถึงท่าเรือ จากนั้นตามไปพิสูจน์อาหารญี่ปุ่นยอดฮิตแบบสดใหม่ พลาดแล้วจะต้องเสียใจแน่นอน